คันคันผู้ใดโอนนี่ก็ บ่ต้องคิดค่าปลายทางบ่ต้องคิดค่าส่งเนาะ เอาบ่
โอ้ก็ก็ได้ได้คือกัน
เนาะ สำหรับคนที่โอนเนาะ เพราะว่าค่าปลายทางไปรษณีย์ก็เก็บ เออ
อืมเอาโลดตัวลางคนเพิ่นก็แม่โอนบ่เป็นก็สิบ่เหลือตนเพิ่นว่าผู้ผู้ที่เพิ่นโอนบ่เป็น
เนาะ ถ้าผู้โอนบ่เป็นก็คิดค่าปลายทางล่ะ
<laughs>
มันก็ได้แค่เราบ่ได้ขาดทุนหลาย
อืมบอกเลย
คันผู้ใดโอนเนี่ยก็ให้โอกาสเพิ่นจั่งซี้แหม
ได้แต่เอาได้ได้แต่
เออสำหรับคนที่โอนไม่ต้องคิดค่าส่งบ่ต้องคิดค่าปลายทางแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่โอนน่ะเราก็เก็บค่าส่งค่าปลายทางแค่นั้น
แต่ว่า จ้ะ หรือหรือหรือเราสิเอาแบบว่าไอ้แบบว่าสองชุด
สองชุดส่งฟรี
แม่น
แม่นสองชุดส่งฟรีอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเอาตะกี้ส่งฟรีบ่ ตะกี้ก็ห้าสิบบาท
บ่หนูเอาคิดจ้ะคิดแค่ห้าสิบบาทแต่สองชุดจ้ะ
เออ เอาเอาสองชุดส่งฟรี อ่าเพิ่นโอนเข้ามาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ของฟรีก็คือชุดละพันร้อย
แม่นเอา
ถึงบ่โอนก็ให้นะ
ตามนั่นล่ะเออสองชุดส่งฟรี
ถ้าสองชุดนะ ค่ะค่ะสอง
ผู้ใดโอนเงินมาก็ส่งฟรีนะคะเนาะ
ค่ะชุดเดียวก็ส่งฟรี
อ่า อืม สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมหนาวกันบ่ เจ๊แดงหนาวอยู่บ้านนี่หนาวค่ะ หนาวมาก ติดลบเท่าใดมื้อนี้ ติดลบบ่ว่ากันติดลบกัน อัน สั่นพุ่นละเนาะค่ะเนาะ อากาศวันนี้นะคะ อากาศวันนี้จักองศาสิบสี่องศา โอ้ อากาศแจ่มใสสิบสี่องศา ปาด อากาศวันนี้ บ่อยากรู้ อ๋อ สี่ยี่สิบองศาที่ตำบลบงเหนือค่ะยี่สิบองศา บ่อยากรู้เรื่องอากาศ อยากรู้เรื่องหวยดิ ล่างอย่างเดียวของ เซียนหนองคายค่ะล่างอย่างเดียว เนาะ เป็นแนวทาง หลาย เสียงรถ ขายของรบกวน สมาธิ ขายของยามมื้อเช้า ล่างอย่างเดียวเซียนหนองคาย บ่ได้ลงคลิปหลายคลิปเลยเด้ค่ะ ล่างอย่างเดียว อย่างเดียว ล่างอย่างเดียว เซียนหนองคายค่ะ ขอเวลาเขียนนิดนึงนะคะ เซียนหนองคาย ของคุณกัลยาส่งมาค่ะเดี๋ยวเจ๊แดงทำต่อจากคลิปนี้เนาะค่ะเนาะเซียนหนองคายงวดสองสองมกราหกแปดมาว่าไปน้ำกันมันยังสิถือค่ะบางที่ก็หนึ่งมกราหกเจ็ดบางที่ก็โอ้ยหลายอย่างค่ะผิดพลาดเพราะว่าเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยังเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจไหมเป็นใจที่ที่สะอาดหมดจดนะปีเก่ามันบ่สะอาดบ่สะอาดอยู่เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยังวิ่งโอ้วิ่งสามค่ะวิ่งสามเอ้าเขาเจ้าบอกว่าสามสามบ่มาเด้สามบ่มาทั้งบนทั้งล่างเอ้าวิ่งสามแต่เก่ามันบ่เคยผิดนะวิ่งสามตัวเดียวนะคะจับคู่เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดครีมจัดโปรลดราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะอาจจะมีค่าจัดส่งนิดๆหน่อยๆถามแอดมินก็ได้ค่ะนะถ้าหนึ่งชุดมีครีมกลางคืนครีมกลางคืนใช้จนสิเบิดแล้วบ่เบิดจักเที่ยตอนนี้หน้าหนาวสองมื้อทาสามมื้อทากลางคืนแต่กลางวันนี่ทาทุกวันทาทุกเช้าเนาะค่ะกลางวันนี่หรือสิแต่งหน้าออกไปยามกลางคืนนี่ก็ทาทาตัวนี้ก่อนจะลงรองพื้นก่อนจะลงแป้งพับเนาะค่ะปรับสภาพผิวหน้าให้เนียนนุ่มและดูอ่อนวัยกระชับผิวหน้าบ่ให้เกิดริ้วรอยง่ายชะลอวัยค่ะหน้าหน้าหนาวนี่ยิ่งดีค่ะท่านผู้ชมทาลงไปเลยหน้าหนาวบ่มีแตกบ่เป็นขุยหน้าสิกระชับหน้าสิคงที่ทาแป้งทาครีมอิหยังลงไปก็สวยแล้วก็อยู่ได้คงทนทั้งวันเจ๊แดงอยู่ได้คงทนทั้งวันใช้ตัวกลางวันนี้เข้าไปแล้วก็จะแต่งหน้าอยู่ทั้งวันเลยค่ะปรับสภาพผิวหน้าให้เฮาผิวเป็นเด็กขึ้นไม่หยาบกร้านเนาะค่ะไม่หยาบกร้านชะลอวัยต้องปรับสภาพหน้าเฮาก่อนเฮาสิทาหยังลงไปมันจั่งสิสวยค่ะไม่ใช่ว่าทาแล้วหน้าขาวพอล้างออกแล้วมันแย่เลยเออมีหลายๆครีมที่ทาออกที่ทาละสวยนะล้างออกนะแย่หน้าเหมือนเหมือนอะไรเหมือนซากก็สิว่าซากอันศพกะอันนั้นเนาะดูน่าเกลียดนะค่ะ
อยากส่งไอ้ที่อยู่ไปแล้วเด้อ
ค่ะค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
มีโปรบ่
โปรหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อว่าจำได้ว่าช่วงเทศกาลสิมีโปร
ค่ะ แมนช่วงเดือนธันวานี้ใกล้ปีใหม่จะจัดโปรให้ทุกคนค่ะเนาะค่ะ
ประมาณสองมื้อเนาะถึงเนาะ
อยู่อยู่เขตใด
อยู่กรุงเทพแล้ว
กรุงเทพส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยเนาะ
อืม
โอเคมื้อนี้วันพุธน่าจะได้มื้ออื่น
เดี๋ยว โอนเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้ก่อน
โอนเลยแม่นบ่โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะใครที่โอนบ่บ่คิดปลายทางเด้อยายคนที่โอนไม่คิดปลายทางโอ้แม่นค่าปลายทางเราก็เสียค่าส่งเราก็เสียสำหรับคนที่โอนน่ะไม่ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียค่าส่งค่ะเพิ่นก็วิ่งสามตัวประกบก็คือห้าสองเจ็ดค่ะเพิ่นก็จับคู่สามห้าสามสองสามเจ็ดกันค่ะท่านผู้ชมผู้ใดรอผู้ใหญ่ใจบุญมื้อนี้เด้อค่ะลงให้วันนี้มาแล้วค่ะมาแล้วกันสามสามมีตัวละตัวบ่มักนั่นนะตัวบ่ชอบนั่นนะค่ะเซียนล่างอย่างเดียวเซียนหนองคายวันที่สองมกราวิ่งสามประกบกับห้าสองเจ็ดสามห้าสามเจ็ดสามสองกันสามสามแสดงว่าสามเพิ่นมาแห้งผิดแปลกแตกต่างเจ๊แดงบ่ได้หลายงวดเลยเด้ค่ะบ่ได้ล่างหลายงวดแล้วนะคะล่างบ่ได้ลงหลายงวดแล้วงวดก่อนเพิ่นก็วิ่งล่างอย่างเดียวหนึ่งสามสี่บ่มันออกสี่สามบ่นะคะน่าจะออกสี่สามล่างอย่างเดียวเพิ่นให้สามสี่ไปออกบนนะงวดก่อนงวดนั้นก็ให้สองบ่บ่บ่ถูกพักหลังมานี่บ่แม่นปานใดบ่คืองวดตะกี้เนาะตะกี้น่ะเพิ่นจะแม่นแรงค่ะสามก็สามเจ็ดหรอเนาะ
จ้า
น่าจะสามห้าถ้าสามก็สามห้ามากกว่า พอล่างอาจารย์ต้อยมาสี่ห้าหนึ่งแปดนะคะ เอาแจ้งข่าวอาจารย์ต้อยเพิ่นประสบอุบัติเหตุเงียบๆหายเดี๋ยวสิโทรถามให้เด้อค่ะเด้อ อาจารย์ต้อยเพิ่นยางรถระเบิดหมอให้อยู่โรงพยาบาลถามเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นว่าอยู่โรงพยาบาลว่าซั่น หมอให้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล อืม ก็รอฟังอาจารย์ต้อยอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นสิให้มามื้อใดเนาะค่ะเนาะ ก็รอรอกันไปก่อนสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญลงให้มื้อนี้ค่ะ ลงให้มื้อนี้ ลงให้วันนี้เลย เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะท่านผู้ชม นะคะใครสนใจครีมก็ทักมาได้เลย ถ้าโอนไม่คิดปลายทางเด้อยาย บอกยายก่อน ถ้าใครโอน ไม่คิดค่าส่งนะคะ ค่าปลายทางเขาก็เอานะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ